นารีพิฆาตนะครับเล่นเจ้าวาดวัดดังย่องสึกหายเงียบเข้ากลีบเมฆมีหญิงสาวรายหนึ่งนะครับนำคลิปฉาวของเจ้าคุณอาจซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดตรีทศเทพไปให้พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโดยในคลิปเจ้าคุณอาจเนี่ยท่อนบนเปลือยเปล่าส่วนท่อนล่างเนี่ยสวมสบงนะครับในคลิปมีเสียงหญิงสาวพูดแทรกตลอดเพื่อให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะครับรวมถึงยังมีคลิปที่เจ้าคุณอาจรับปากจะรับผิดชอบโดยมั่นหมายกับหญิงสาวรายดังกล่าวและแชทลับสวาทระหว่างเธอกับเจ้าคุณอาจหญิงสาวรายดังกล่าวเนี่ยมีความสัมพันธ์ลับๆกับเจ้าคุณอาจมาสักพักใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าจู่ๆเนี่ยมีข่าววัดไร่ขิงทิดแย้มถ้าใครจำได้นะครับเจ้าคุณอาจเนี่ยเริ่มร้อนๆหนาวๆเพราะเรื่องราวคล้ายกับตัวเองเลยจึงรีบตีตัวออกห่างหญิงสาวเพราะกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะถูกจับได้หญิงสาวรู้ทันจึงบอกว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งครรภ์และเรียกเงินจากเจ้าคุณอาจเนี่ยเจ็ดล้านหกแสนบาทเป็นค่าดูแลบุตรภายหลังเจ้าคุณอาจจับได้ว่าเธอท้องปลอมจึงไม่ยอมให้เงินเธอไปนะครับทำให้หญิงสาวโกรธและนำคลิปลับไปให้พระผู้ใหญ่จนกลายเป็นเรื่องฉาวงการสงฆ์นะครับแม้ตำรวจจะออกหมายเรียกตัวเจ้าคุณอาจนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยเจ้าคุณอาจมีการสึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีข่าวว่าได้มีการหลบหนีออกนอกประเทศไปยังประเทศเพื่อนบ้านต่อด้วยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับภาพแบบนี้บ้างครับแต่ถ้าใครนะครับหาถุงล่างยุงอะไรมุยอย่าลืมเข้าไปตามที่ ที เอ็น ที อาร์ กันด้วยนะครับ